กแค่เส้นบางบางที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนไกลๆเธอ สามสี่ ได้อยู่กับเธอแค่ตอนที่เธอคิดถึงกัน เจอกันได้นะถ้าเธอต้องการแต่ไม่ใช่ทุกเวลาที่อยากเจอ ต้องบอกใครๆที่ถามว่าเราเป็นเพื่อนกัน ยังต้องเว้นระยะห่าง อยู่ระหว่างฉันและเธอไม่มีสิทธิ์หวงไม่มีสิทธิ์หึง ถ้าคิดถึงก็ได้แค่นั้น ไม่มีคำนิยามว่าฉันและเธอสถานะคืออะไร แค่ใกล้เคียงคำว่าคนรักแต่เรียกว่ารักก็ไม่ได้ แค่ความสัมพันธ์ที่คล้ายคำว่ารักแค่เส้นบางบางที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนไกลๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันเป็นคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง บอกหน่อยได้ไหมว่าสำหรับเธอฉันเป็นใคร คงจะไม่ยากเกินไป มีแค่เพียงเรื่องเดียวที่อยากขอ อย่าเก็บฉันไว้ถ้าคิดว่าฉันไม่ดีพอ อย่าให้ฉันนั้นต้องทนรอ ยังไม่มีวันนั้นเลยไม่มีสิทธิ์หวงไม่มีสิทธิ์หึง ถ้าคิดถึงก็ได้แค่นั้น ไม่มีคำนิยามว่าฉันและเธอสถานะคืออะไร แค่ใกล้เคียงคำว่าคนรักแต่เรียกว่ารักก็ไม่ได้ แค่ความสัมพันธ์ที่คล้ายคำว่ารักแค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันเป็นคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันเป็นคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้นที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันเป็นคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง ก็มืดนิดหน่อยนะครับวันนี้ มืดฝนนะครับมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็จะมาแนะนำ วิธีการตีคอร์ดไปท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ทีแรกว่าจะทำไว้ตอนต้นคลิปก็ เผื่อบางคนไม่อยากดูก็ให้ดูเพลงก่อน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีคอร์ดกัน ผมจะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับการตีคอร์ด หลักๆจะเป็น2แบบก็คือแบบเต็มห้องกับครึ่งห้องนะครับเรามาดูแบบเต็มห้องกันก่อนเต็มห้องที่ผมใช้ไปผมก็จะใช้เป็นแบบ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้ว พอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ตีลงขึ้นนะครับ ที่ผมใส่วงเล็บเข้าไปนะครับสีน้ำเงิน ผมจะเขียนไว้ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ใส่วงเล็บเข้าไปก็คือก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราตีลงขึ้นนะครับไอในวงเล็บตรงนั้นเรา สามารถตัดออกได้นะครับเราไม่ต้องใส่ก็ได้เราจะตีแค่ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วเราก็เปลี่ยนเลยก็ได้ลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง เราตีแค่นี้ก็ได้นะครับถ้าว่าสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับเราไม่ต้องใส่ลงขึ้นไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะร้องให้ดูสักท่อนนะครับ เอาเป็นท่อนแรกเลยนะครับเสียงก็จะต่ำหน่อยนะครับถ้าว่าจะให้เสียงตรงกับ ของต้นฉบับ ก็เราก็ ใช้คาโป้ทาบมาช่อง4นะครับอันนี้ที่ผมทาบช่อง1เพราะว่าผมตั้งสายกีตาร์ลดไว้1คีย์นะครับมันสายมันจะได้หย่อนๆและจับง่ายนะครับ ทาบช่อง4นะครับถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับอันนี้ผมเล่นแบบเสียงต่ำๆนะครับก็จะร้องเสียงต่ำหน่อย อยู่ ได้อยู่กับร้องยังไงแล้วจำไม่ได้ ได้อยู่กับเธอแค่ตอนที่เธอคิดถึงกัน เจอกันได้นะถ้าเธอต้องการ แต่ไม่ใช่ทุกเวลาที่อยากเจอมันจะประมาณนี้นะครับถ้าว่าเราไม่ได้ใส่ลงขึ้นเข้าไป อีกเที่ยวนะครับต่อไปเลย ต้องบอกใครๆที่ถามว่าเราเป็นเพื่อนกัน ยังต้องเว้นระยะห่าง อยู่ระหว่างฉันและเธอ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถ้าว่าเราตีคอร์ด เริ่มจะใส่ลงขึ้นเข้าไป ได้บ้างแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับดูอีกทีนะครับ ใส่ลงขึ้นนะครับเที่ยวนี้ ได้อยู่กับเธอแค่ตอนที่เธอคิดถึงกัน เจอกันได้นะถ้าเธอต้องการ แต่ไม่ใช่ทุกเวลาที่อยากเจอ โอเคนะครับสำหรับ เต็มห้องตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายไปแบบเร็วๆเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีแบบครึ่งห้องนะครับแบบครึ่งห้องก็จะไปอยู่ในท่อนที่ร้องแค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลย ไอ้ครึ่งห้องนี้ก็เหมือนกันนะครับไอ้ที่ว่าผมใส่วงเล็บเข้าไปนะครับครึ่งห้องปกติที่ผมเขียนไว้ก็จะเป็นลง2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้นลงจะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าว่าใครที่ว่ายังมือใหม่เราก็ตัดลงขึ้นออกไปได้เหมือนกันนะครับเราตีแค่ ลง2ครั้งแล้วก็เปลี่ยนนะครับมาดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แค่ไม่สามารถเรียกว่าคน รัก ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับถ้าว่าไม่ได้ใส่ลงขึ้นก็ไป ถ้าใส่ลงขึ้นมันก็จะกระชับขึ้นมาหน่อยนะครับ กระชับกระชับกระชับผม พอดีสำเนียงมันออกไปกระจับกระชับ <laughs> แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนมันจะออกมากระชับกว่านะครับถ้าเราใส่ลงขึ้นได้นะครับแต่ถ้าว่ามือใหม่เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เราตีแค่ลงสองครั้ง แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลย ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับทั้งฟ้าร้องทั้งฝนตกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย